นายเดชรัตน์ สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยพลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่ 4 ได้นำพุทธศาสนิกชนชาวยะลาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 40 รูปที่วัดเมืองยะลาเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะพร้อมรับศีลฟังธรรมเทศนาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดการร่วมทำบุญตักบาตรครั้งนี้นะคะผู้มาร่วมพิธียังได้พร้อมใจกันอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย ทั้งนี้ค่ะจังหวัดยะลาได้กำหนดให้วัดต่างๆจัดพิธีเวียนเทียนในช่วงเที่ยงและช่วงเย็นเพื่อความปลอดภัยของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่โดยที่วัดเวฬุวันจัดให้มีพิธีเวียนเทียนในเวลาเที่ยงวันและเวลา 16 นาฬิกามีพิธีเวียนเทียนที่วัดเมืองยะลาวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงทั้งนี้ในปี 2549 รัฐบาลไทยได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติและเป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์ของชาวพุทธอีกด้วย สำหรับการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาร่วมในพิธีมีกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 อำเภอเมืองยะลาและตำรวจคอยดูแลรักษาความปลอดภัยตรวจสอบบุคคลเข้าออกภายในวัดเมืองยะลาอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามบรรยากาศการออกมาทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาในปีนี้นั้นนะคะมีพุทธศาสนิกชนจังหวัดยะลาออกมาร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ